สวัสดีค่ะมาเจอกับนุ้ยนะคะที่ร้านแตงโมคาร์นะคะวันนี้นะคะเอาใจสาวกหนุ่มๆวัยรุ่นนะคะที่ชอบรถแต่งรถซิ่งนะคะแต่งจดทรงมาให้เรียบร้อยวันนี้ค่ะข้างๆนุ้ยนะคะเจ้า Isuzu นะคะ D-Max เครื่อง 1.9 ย้ำว่าเครื่อง 1.9 นะคะและที่สำคัญคันนี้จัดทรงแต่งหล่อให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว มาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นจริงๆนะคะมาดูเลยค่ะเจ้า All New Isuzu นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านข้างกันหน่อยค่ะคันนี้นะคะนี่เลยค่ะ ยางใหม่นะคะปี 2024 ลูกค้ายางปี 24 ใส่แม็กจัดหล่อจัดทรงให้เรียบร้อยนะคะแม็กนะคะบอกเลยว่าแม็กนี่ ขอบ 18 นะคะลูกค้านะบอกเลยว่ายางใหม่จริงๆลูกค้าใครได้ไปนะคะเอาไปวิ่งยาวๆไม่ต้องซื้อใหม่ไม่ต้องแต่งใหม่เนาะและคันนี้นะคะเป็นตัว Space Cab นะคะก็คือเป็นแคปเปิดได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพาดูรอบคันก่อนเนาะ คันนี้นะคะวัยรุ่นสร้างตัวจริงๆใครที่กำลังมองหารถกระบะเอาไปทำมาหากินนะคะหรือว่าเอาไปวิ่ง อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าขาบอกเลยว่าคันนี้เพียงแค่ 5,000 กว่าบาทแล้วลูกค้าได้รถปี 2017 นะคะนี่ค่ะที่สำคัญแม็กใหม่ liner ใหม่ลูกค้าเอาง่ายๆเลยเอาไปวิ่งสร้างตัวไม่ต้องใช้เงินอะไรเยอะคันนี้ออกรถได้ฟรีดาวลูกค้าค่ะออกรถ0 บาทไม่จำเป็นต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ มาดูด้านในกันหน่อยเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะนี่ มาเลยโอ้โหเปิดมาปุ๊บลูกค้าเจออย่างแรกเลยค่ะ เบาะหนังนะคะเบาะหนังเย็บตะเข็บแดงแบบนี้เลยและที่สำคัญตัวนี้เป็น Space Cab ก็คือเป็นแคปเปิดได้นั่นเองนะคะเบาะแคปยังหนานุ่มนะคะแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์มีให้ครบเลยนะคะนี่นะ เครื่องมืออุปกรณ์ครบจริงๆและที่สำคัญลูกค้าขาเพียงคันนี้ ไม่เพียงแค่ 110,000 โลเท่านั้นนะคะมาพร้อมกับภายในนะคะมาพร้อมกับจอ Android นี่เลยค่ะจอ Android แบบนี้เลยนะคะมีช่องเก็บสัมภาระให้ทั้งหมดอีก2ช่องเพิ่มเติมมาเลยนะคะและที่สำคัญลูกค้าขาเราแต่งจัดทรงไม่พอติดวัดบูธให้ลูกค้าอีกเรียบร้อยโอ้โหคันนี้เอาไปเลยค่ะว่าหล่อๆเลยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะย้ำกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ ทำมาหากินหรือว่ารถแต่งนะคะหรือว่ารถแต่งซิ่งแต่คันนี้บอกเลยว่าเครื่องเดิมไม่ได้แต่งเครื่องนะคะแต่คือเราจัดทรงแต่งหล่อให้นะคะก็คือใส่แม็ก ใส่ยางใหม่ปี 24 ให้เลยนะคะคันนี้นะคะบอกเลยปี 2017 ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอาไปเลยค่ะ 299,000 บาทเท่านั้นใครสนใจติดต่อ 096-189-8698 เบอร์นุ้ยนะคะตลอด 24 ชั่วโมงสายด่วนโทรได้เลยออกรถฟรีเครดิตดีนะคะบอกเลยว่าฟรีดาวจริงๆและของเรามีบริการจัดส่งถึงบ้านคุณนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเลยที่สำคัญโปรของเรานะคะลูกค้าน้ำมันเต็มถังจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณค่ะนะคะงั้นวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะใครที่กำลังมองหา All New ISUZU D-MAX นะคะเครื่อง 1.9 วันนี้ต้องไม่พลาด 299,000 บาทค่ะเบอร์นี้เบอร์เดียวที่ร้านแตงโมคาร์ที่นี่ที่เดียวค่ะสวัสดีค่ะ